คือสิเบิดคักกันเนาะพี่น้องพายุ สำบายดีเด้อเบิดสุขุสุคน สำบายดีเนาะสบายดียามเช้าพี่น้อง สดชื่นแจ่มใส ตอนหับเช้าวันใหม่พี่น้องเอ้ย หันมาทางของอาหารเฮาพี่น้อง ป่นจิหล่อ จิหล่อที่อัน ขัวไว้ใส่ตู้ไว้แล้วก็ ออกมาหนึ่ง สิป่นแบบสิใส่น้ำน้อยๆ ป่นสิละลาย โอ้ซ้ำนี่ก็พอแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย กำลังต้มน้ำปลาแดก เจ้าว่าสิบ่นะเนาะ เผ็ดลงอีก คือสิแซ่บ ยังยังแซ่บอยู่ได้พี่น้อง คันเขาไปคูดยังสิสั่งมาไว้อยู่ โอ้ ห้ามบุเคยป่นจิโร่หลายปานนี้ เพราะว่าใส่น้ำมันแห้งยืงขึ้น สดกิโลดแบบนี้เนาะพี่น้อง พอตามสีหมุนๆโอ้ย น้ำปลาแดก อันของอยู่ของกินนะพี่น้องมันเป็นวิถีชีวิตเด้อ เป็นวิถีชีวิตแล้วก็ เฮาแบบนี้หั้นนะเฮาแบบว่า พ่อแม่เฮาก็กินมาแต่นี่แต่ใดแต่ไรหั้นนะพี่น้อง แม่นอยู่กับบางที่มันก็น้อยเกินไป หน่อยแต่ว่า จริงๆเลยพี่น้องชีวิต จริงที่ชีวิตจริงๆแบบชุมเฮาเลยหั้นนะบ่ได้ มีหยังแม่นอยู่บางที่มันก็หลายบางที่มันก็น้อยบางที่ก็หลายโพดบางที่ก็น้อยโพดของอยู่ของกินกะ หากเห็นได้ซะชีวิตความเป็นจริงพี่น้องเอ้ยนี่นะ ความเป็นอยู่ที่แท้จริงเลย เป็นอะไรก็ตามพี่น้องเอ้ยคือสิบ่ว่ากันเนาะ มันก็มีบัตรขึ้นบัตรลงน้ำกะ น้ำกับบัตรขึ้นก็หลายเห็นบ่น้ำซีน้ำคลอง บัตรท่วมก็ท่วมบัตรแห้งแล้งก็แห้งแล้ง เฮาก็สิแบบนั้นเลยพี่น้องเอ้ยมันก็มีแบบขึ้นบัตรลงบัตรขึ้นก็หลายบัตรลงก็แห้งจนบ่มีหยัง มันก็บ่แน่นอนพี่น้อง ซีมันก่อนเด้อ อืมแซ่บไปได้นี่ เพราะว่าจิหล่อมันก็เฮาขัวครบสุดแหละ เบิ่งสีจางๆหน่อยหนึ่ง พอ แซ่บพี่น้อง บ่ใส่อีกดอกไปนัวกะ พอๆกันในตอนกินพี่น้องเอ้ย ชีวิตคนมันก็มีขึ้นมีลงคือว่าหั่นแหละ น้ำมันก็มีขึ้นมีลงน้ำคลองพี่น้องบัดน้ำคลองแห้งก็ห่วย จนบ่มีหนหยังพู้นแหละ แซ่บแซ่บ พาข้าวตอนเช้าพี่น้อง ป่นจิหล่อหนึ่งเห็ดละโงกเธอแม่หนึ่งเขาตู้ไว้อันนี้ หนึ่งบวบมังโม่น้อยพี่น้องเอ้ยจะมันชอบมามาถั่วแจ่วได้นะเอาป้าเฮ้ยเนี่ยป้า ใช้พัวย่อฟ้าขาวก็ แต่งให้เลย
มามาเดี๋ยวเมื่อกี้เขาโอ้เสือบุถือนะ
มาพ่อพ่อแม่มาได้แม่
นี่บ่
มันไปซ้อมกับเขา
เขา
มาลงแฮน
เขานี่อย่างแบบมาครับ
<laughs> สวัสดี
หาโต้มันลอยมาทำอะไรวะคืนวะ
จ้ะ มามาพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องกินข้าวเช้านำกันเด้อมามา
คำโค้งกินบ่
มาเดียว
ไกลพูดบ่วะ มาพ่อเข้าเข้า
นี่ว่ะ
นี่จุกเกลือปะโนแล้วหนึ่ง
โจ
จุกปลาเค็งบุก
อ่ะ
หนึ่งบด
คือสิเดียว
ให้เป็นกระปุกเท่าหน้าจ้านะ
โจ
ปวดที่รอเลย
ขวดที่รอเอาบ่พอ
บ่เส้นได้เอาไว้
ตัวขวดก็ย่างนะ เอาบ่ขวดนะ
โอ้ย
ตัวขวดนะ
เรื่องทำผู้บัน
มาห้ามเจ้าหน่อยทอดไข่ให้มันตำลัง นี่จะตำลังเลยเดี๋ยว
พอละพอละ
พอลูกพอ
มันไม่ได้กิน
สบาย
พอพอพอ
อยู่บ่
ดีพี่น้อง
พอลูกพอพอพอ
พอลูกพอพอมันเปื้อนนะโอ๊ย
อืม
ไม่ยากดอกทำนะ
โจแข่งได้เลย
ทำไมอยู่ นั่งลงนี่ลูกนั่งลงนี่
อืม
ไม่แต่อยากมาบางกล้องเหรอ ผู้ไปนั่งไปนั่งขางโรงพยาบาลผู้ไป
มานั่งสิมา
อืมไปไปยับเอาร้านเนี่ย โอ้บังคับคนหูมาลูกมา
มาพี่น้อง
นับมาเลย พอนับมาทางพี่
อืมอืมฮะอืมอืม บังคับมีกินหยัง
ฉันทอดใช่
มีทอดไข่บ่ เดี๋ยวปลาทอดไข่เด้อ
เฮ้ยหนูจะทอดอะไรมัน
กินกินนี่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 
อย่าดื้อลูกอย่าดื้อ มานั่งน้ำปลาไปไหม
เออเออ
อย่าบังกล้องนะลูกเอ้ย มาลูกมา
น้ำเขียว
เออไปน้ำเคี้ยวหูไป พูดบังคับบนหูจนมันไปนั่งขางลุงบันพูดเลยผมเอาตังไปนั่งพูรับตังให้ร้านไปนั่งอยู่พูเฮ้ย
มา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 
อืมบังคับมันหูคือยังนี่
นั่งเบียกบังเบียก
เดี๋ยวเอาตังตัวบ่เปียกนะ
เดี๋ยวตัวนี้ก็ได้นี่บ่เปียกนี่
ไปให้ลุงหายไว้ลูกไว้ ไปลูกไป
มามานั่งพี่มา
ไปลูกไป
นั่งสูงมา
ผู้เล่นผมอืมนั่งจุงกูหมูเลยฮะอืมลูกไป
อืมอืม
บังคับมันสัญญาอย่างเลย
มามา
มันเด็กมันไปเลย
ด้วย เว้ยฮาวายวงเราเอง
คนคนหมักย่องแน่
อืม
มาบ่เขาเนี่ย
จบจะเป็นยังพอ
สูบยาผิดช่อง
มาบ่เขา
อืม
อืม
ถ้าพ่อบอกกล้าอ้วนนะฮะพี่น้องชกชกแตก
เว้ย เล่นได้ไหม
การเรียกให้หมูเนาะ
อยู่น้ำมัน
อยู่เมืองลาวมีอัน <coughs> บ่อนท่องเที่ยวหลายได้พี่น้อง
คุ้มคุ้มเสาเถอะคนเสาขอคน เชียงเสาไปแล้ว
อืม ยายเป็นยังยายมาเด้อ
เชียงเสาไปเลย
ฮัลโหลอีกแล้วบ่
แต่เกลือว่ะ
พระธา
เกลือสวะ
<coughs> พระธาตุโพน
เกลือสวะ
อยู่เมืองไทยพุทธองพระธาตุโพน
เกลือใส่
ปราสาทหิน
เอาบ่ข้าวหนึ่ง นะข้าวเหนียว อย่าไปบังแล้วนะย้ำมาพี่บังพอแล้วย้ำมาพี่
อยู่สวรรณเขตนครไกรสอนนะมีอยู่ธาตุนึงคือธาตุอีหังเนาะ
อืม
อืม เริ่มเลย ปี
กินเนื้อข้าวเนี่ยนะ
นี่
อากินกับป่นเม็ดอันป่นจิหล่อนะ
ที่ละเทื่อตาจอยมากอะ นั่นก็เมื่อแล้วแรง
เมื่อต่อ เมื่อต่อ
อืม
เห็นเรียกถึงงานนักขึ้นพี่น้อง <coughs> รายใช้รายจ่ายหลาย
ตัวน้ำเนียมเบิด
อืม
อืม ลูกมึงบ่เกี่ยวข้าวบ่
ใช้เอ็มมาว่ะ
กลางคืนก็โอ้ยหอดจักโมงเลย
เก้าโมงเอ็ดโมงเก้าโมงเช้าเช้าเอ็ดนั่น เช้าเอ็ดโมง แม่นบอกเก้าโมง เช้าเอ็ดเนี่ยเก้าโมง
สามทุ่ม
เช้าเอ็ดอืมหรือว่าเช้าเอ็ดกะ
เก้าโมงก็หูแล้ว
แต่กี่เต้นมวย
อืม
ห้ามห้าม
โอ้ย
ขออนุญาตด้วยพี่น้องเด้อ
อืม
เดี๋ยวไปศึกษาเด็กมาเลยพี่น้องเด็กมันบ่ฮู้หยัง
จะไปบอลเพียว
อืม
เนี่ยวะ
อืม
เห็นอะไรหรอก
พระธาตุโพนศักดิ์สิทธิ์พี่น้อง
อืมอืมอืม
เนาะ
อ่าโทษนี่ใช่ค่ะ
ฮะ
ขาดผล
ก็อยู่นี่และเมืองเฮายังเมืองที่บ่ท้องหั่น เมืองอะไทยเอิ้นหยังเอ่ยตำบลคือหยัง
อืม อำเภอ
อำเภอ ตำบลคือหยัง
หมู่บ้าน
หมู่บ้าน แขวงเฮาเด้
จังหวัดเลย
จังหวัด จังหวัดจังคันไทยนะจังหวัดเอิ้นว่าจังหวัดเฮานะเอิ้นว่าแขวง
อืมอืม
ยังบัดนี้เมือง ข่อยอยากสับสน
อำเภอ
อำเภอหรือเมืองตำบลหรือบ้านหมู่บ้าน
อืม
อืมเราหนึ่งเฮ็ดอยู่
อืม
นั่งอะไรเมื่อคืนนี้มันชิ้นว่าลูกมะลินหายโอ้ยบ่ได้นอนเมื่อคืน
ล้างมือเหรอ
อือฮึ
อืม
อิ่มไหมลุงฮัม
ล้างแขน ล้างแขน
แล้วจอกเลย
ไม่ต้องละดูแล้วก็
โอ้ป้ามะลินรถอีกแล้ว ขออนุญาตนั่งคือคำคตมาดได้ไปลองเด้อ
อืม
ล้างแขน
อ๋อ
ล้างแขน มันสวยสวยของเฮานะเว้ย โอ้
อ๋อ
ย
อ๋อ
นี่
แหล่งท่องเที่ยวหลายอยู่ได้อยู่ลาวนั่นนี่ อยู่ใต้เลยแบบพูดจะมาซักอยู่ใช่
น้องฮับฮับน้องฮับ ฮับ อืม กูฮับแกงกระสัตว์นะ
มันพูดจะมาซักอยู่อยู่อัน บ้านแนวอยู่
มองมอง
มาจองมาไป
บ่ฮู้เนาะ
อืม
เบิ่ง
มันไกลพวกพี่น้อง
มันไปพักเลย
ภาคใต้
อย่าไปบัง
สองสี่ สองสี่ก็ สี่สี่ ด้วยไปทางเลย เมื่อกี้ผัดไทย
เบิ่ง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  ตบหนา
ที่หมูมาขึ้นกินเบิดบ่
เอา
อาเอออาเหยียบไปถึงที่สุดแดนเลย
เดี๋ยว เอาแล้ว หายไปนั่นพี่น้องมันได้ดื้อโพดแหละ
บาย
นั่นน้องหายระบาดนะ
เอาละบอกว่าเอาแล้วมันกระเต็ก ห้าล้านออกกล้องก่อนพยาบาลได้กระบาดเด้อพี่น้องเด้อ มันดื้อมันนุ่ย
เดี๋ยวว่าว่า
มันเหมือนมันซา นั่นแหละครับว่า
บ่บ่มึงเศร้าแล้วนะ
มันมึนมันซาครับว่า
กินมันอิ่มเลยต้องสอนน้ำมันมันหายมันเห็ดแล้ว ขอไปว่ากับเจ้าเขากับอีร้อยผู้
ให้เกลือมา
สองเนาะ
บอกว่าเอาให้กับเล็ก
ว่าคือบ่พ้นได้นี่นะ ปลาแต่ว่าเนี่ย
ปลาแดก
โอ้ยยายมันหลักหนีป่าบางทีออกหม้อตัวทองเขา
เอาอีเมลนี้เลยบ้านนะ
เออ
แม่ไม่ถ่าย
จัก
เอา เมลเราไปใช้เนาะ นั่งเลยป่น
โอ้ย
นี่ เรียกหน่อย
โถแล้วร้านเราเมื่อยแล้วตายป้าเลยค่ะ
อืม
มามา
เดี๋ยวโซแล้วร้ายไม่เรียบนะ บอกแพงละบอก สิได้ไหมกูทิดเยอะ
ต้องว่าเนาะ เนาะ ทีนี้มันนี่เขาก็ไปโอบ รถ เงินตัวยังตลาดเอาเขาบอกอยู่ มันเป็นรุ่นสอง
ให้เรียกนักขึ้นสองเท่าสามเท่าพี่น้อง เพื่ออนาคตของลูก
จับกูจะมีแฮนเลย
มีแผนที่ปลูกเฮือนเดือนใด
หนึ่งสองพี่น้อง
เดือน เดือนสองลาว
เดือนยังเดือนสอง
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราเลยเด้อก็ประมาณ
เขาว่าเดือนสองเขาก็บังคับบอกหู น้อยก็
ก็ประมาณช่วง เดือนหนึ่ง
เดือนหยัง กุมภามังกรไม่อย่างเหนือ
อืม ธันวากับเดือนสิบสอง
หืมอะไรอะพี่น้องอะ
แม่นุ่มนุ่มนุ่ม
มังกรเหรอ ช่วงเดือนกุมภาพันธ์เดือนมังกรพี่น้อง ตอนมังกรก็จะกับหูอีกแล้ว
อืมแล้วมังกร
หูบอก
ฮะ
อันนี้บ่ปวดยังอยู่
ว่า
แผนพี่น้องตามแผน
ก็น่าจะเป็นไปตามแผน
อืม
วางแผนว่า อืม
คน
ถูกคำ
เองเลยกันแน่นะ
เออเนาะ
ดูสิปะ แซ่บหรือ
อืม
เอฟซีก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ
โทรศัพท์บ่เห็นลูกโต